โรงเรียน Narinukun จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต ยี่สิบเก้า ภายใต้การนำของผู้บริหาร ดอกเตอร์ดุริยะ จันทร์ประจำ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง สี่ กลุ่ม ได้ดำเนินงานตามภารกิจอย่างต่อเนื่อง ในด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน จากวิสัยทัศน์ โรงเรียน Narinukun ยกระดับคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากล ด้วยระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล บนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียน Narinukun มีการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรปกติ และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษทั้งหมด ห้า โครงการ หนึ่ง โครงการห้องเรียนพิเศษอาชีวภาพด้านคอมพิวเตอร์ อี ซี พี สอง โครงการห้องเรียนพิเศษอาชีวภาพด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ อี เอ็ม เอส พี สาม โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม วคทส สี่ โครงการห้องเรียนพิเศษสนุกวิทย์ Enjoy Science อี เอส พี และ ห้า โปรแกรมนานาชาติ Narinukun International Program โดยโรงเรียน Narinukun ได้ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ดี แอล ไอ ที เป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับภูมิภาค เป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานสภาการศึกษา เป็นโรงเรียนจัดการเรียนการสอนวิชาแห่งอนาคต มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ประกอบในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือทางการศึกษากับองค์กรเอกชน หน่วยงาน และมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆ เช่น การสร้างความร่วมมือกับบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัด บริษัท ไมโครซอฟท์ ประเทศไทย โดยการนำบริการ Office สามหกห้า มาใช้ การสร้างความร่วมมือกับ Google Education มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ในการขับเคลื่อนการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในห้องเรียน รวมถึงการที่โรงเรียน Narinukun ได้จัดการศึกษา โดยเป็นโรงเรียนต้นทางให้กับโรงเรียนในเครือข่ายที่เป็นโรงเรียนปลายทาง เพื่อถ่ายทอดการเรียนการสอนในห้องเรียนจริง โดยครูผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อให้โรงเรียนปลายทางได้เข้าถึงการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ จากความมุ่งมั่นดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียน Narinukun ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ให้อนุมัติการส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดตั้ง ศูนย์พัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและโคดดิ้ง ภายใต้มาตรการช่วยเหลือหรือการอุดหนุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ เกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล Coding School Champion ซึ่งโรงเรียน Narinukun มีความตั้งใจที่จะทำตามเป้าหมายโครงการให้สำเร็จ สี่ เป้าหมาย คือ เป้าหมายที่ หนึ่ง เกิดศูนย์พัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและโคดดิ้งจำนวน สาม ศูนย์ต่อชุมชน เป้าหมายที่ สอง เกิดหลักสูตรการเรียนรู้ที่ทันสมัยระยะสั้นจำนวน สาม หลักสูตรต่อปีการศึกษา เป้าหมายที่ สาม เกิดการพัฒนาครูและนักเรียนจำนวน หนึ่งพัน คนต่อปี เป้าหมายที่ สี่ เกิดโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนจำนวน สอง โครงการต่อปีการศึกษา โรงเรียน Narinukun ได้มีการจัดการเรียนการสอนโคดดิ้งตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนเรียนรู้เพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมที่มั่นคง มั่นคั่ง ยั่งยืน รวมไปถึงการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เพื่อสันติสุขของสังคมและประเทศชาติ